มีต้นผลไม้อยู่ห่างจากต้นไม้ 31 เมตร เสือจะกินผลไม้จากต้นไม้ได้อย่างไร
เสือบ้านมันกินผลไม้ เสือเขากินเนื้อสัตว์
เขาจะตอบแบบนี้เหรอ
ใช่ เสือไม่กินผลไม้
ไม่ใช่เขาถามว่าเสือจะกินผลไม้จากต้นไม้ได้อย่างไร
เขาไม่กิน
ถ้ามันอยากกินไง
ก็เขาไม่กินน่ะ
ไม่แต่เขาถามว่าจะกินไงมันจะกินน่ะ
เสือเป็น carnivore เขามีฟันเอาไว้ฉีกเนื้อสัตว์ ตาของเขาอ่ะมันเป็นขาวดำเพื่อเอาไว้ดูสัตว์เวลามันหนี
มันไม่กินผลไม้
เสือจะไม่กินผลไม้ เพราะว่าที่กินผลไม้จะมองภาพเป็นสีจะได้รู้ว่าผลไม้มันสุกหรือยังไม่สุก
อ๋อ เฮียคนเฉลยมึงตายไปเลย คนเฉลยมึงตายไปเลยมึงอธิบายไม่ได้เท่านี้อะถ้าคำตอบนี้มันไม่ใช่มึงต้องเปลี่ยนให้เข้าเป็นคำตอบมันแล้วค่ะ มันพูดฉลาดมาก ตอบมาแล้วว่าเสือไม่กินผลไม้
มั่นใจ